สวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ถมที่เก้าไร่ครับ หัวหน้าเสียบดากครับ เอวเสียครับ แอะ ดากเลียๆด้านๆมิแต่บอกหอยขั้นเตรียมดากยังมามาโซ่ดากมานั่น เฮ้ย
ติดเหลืองเด้
นะ โซ่ดาก
ติดเหลืองก็แม่นติดเหลืองคิดเด้
หยอกกันเด้อพี่น้องอย่าว่ากันหยอกกันคือ
เฮ้ยย่านยัง ย่านยังเอฟซีซื้อไปหนึ่งเขาสู้กินตัว
ว้าวมันก็บอกไงแต่ว่ามันก็บอกไงแท้
ปาด
อืม
ป้าก็ได้กินเบียร์มา
ว้ายเงินซื้อเนาะ ซื้อให้โซเฟอร์เพิ่นตำดากให้มือเช้าแหม จะได้ซื้อให้เพิ่น
ไม่ได้ซื้อให้เพิ่นอยู่ดอก
เออยังว่าละบ่มีเพิ่นมันบ่ขึ้นมือเช้าแย้มนี่ของไอ้นี่นี่ นี่นี่ของไอ้นี่ไอ้ล้มอยู่นี่เลยนี่นี่นี่ มามามาติดมาติดรถไปติดรถ นี่ครับมัน ถมทีเกาไหลพี่น้องมันสิสูงสูงจังน้อยจักพาเฮ็ดอีหยังดอก
เออ เอาขึ้นนี่แต่ว่าตัวแค่นี้ ติดคิวกัน
ไอ้คือจังซี่ไอ้ผมบ่เข้าใจครับผมขอสอบถามนะครับ
นะ
คือจังซี่ครับผมบ่เข้าใจครับ
เอามึงบ่เคยเทดินเทน้ำบ่
บ่ครับ
เขาไล่ก้างปลาไปเพื่อที่พาทางไปก่อน
อ๋อ อ๋อ
วันนี้เขาก็เดี๋ยวมาว่า
เออ
มันชุกละหุกเลยยังก็ตามเขาก็ถอยหลังไปกับแวกเทออกเทออก
โอ้เวียงออกเวียงออก
เออหน้าฝนก็ยังเสีย้
โอ
เทก็เป็นเทกลางปลา
โอเคโอเค
มันมีประกันแน่
เอาวะเพี้ยน เพี้ยน เอาวะ
เร็วเอารถออกมาเร็วเขาถ่า
เอาเอา ฮะ โอ้โอ้ เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  ตีตี เฮ้ยทำไม
มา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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวได้มามามา
ขึ้นเลยขึ้นเลย
เอาเทเทขึ้นเลย
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้นเลยขึ้นสุดเลย ขึ้นสุดไหม
ปาดไอ้ว่าข่อยว่าแม่น้องสิบล้อ ข่อยว่าแม่น้องสิบล้อ ดินแม่ว่าแม่น้องสิบล้อ เออ เขาหันครับ ห่างกันนะครับ ฟูโซ แรงครับคันนี้
พากองเข้าไปเลยพากองเข้าไปเลย ลงกลับเลย
ไอ้พากวางเอามีดมาไอ้ ซี่แล้ว ฮะ เส้นพร้อมเจ้โอ้ยบ่ได้เบิกเงินคือที่เส้น โอ้ ว่าสั้น มามาไอ้พร้อมเสมอเรื่องเส้น <coughs> เนาะ
ว่าผมจะได้
ไทยเลย
ครับผม เช็คเที่ยวครับ ต้องเช็คทุกวัน
มามามา ต้องเซ็นครับรายละเอียดต้องเซ็น อัน
อันนี้ของพุทธอันนี้ของครับ
อืมเอา วันทีผมเด้อ
อ่า อยู่ที่ใดไป
อืม ยี่สิบสามมั้ง ยี่สิบสามเดือนสิบ ตุลาละเอา อืมหกสี่นาน
ยกกันหูซะนี่ต่อมือเช็คต่อมือ
พอ
มันนั่นกันไม่ได้หรอก
แม่น
ได้มือ
มันต้องเช็คมือต่อมือ
แม่นครับ
ขันมาสั่นก็ต้องขันสู้ว่าฟ้าวกับมาเช็คตั้งมือเศร้าต่อเศร้าเอา
ครับ น้ำสอบก็บ่ได้ต้องเงินได้
นี่คือหน้างานสิบล้อเด้อนี่ นี่ ของเขามีแค่นั้นครับ เขามีแค่นั้นไปพูนครับ
ไปลืมหมด
มีแค่นั้นไปนั่นครับของเขา
เดี๋ยวหกอีกหกคันเหลืออยู่ในบ่อ
เออ
มันก็ติดไอ้เอาผู้ใดเข้าไปเป็นยัง
กับหมูดำมังหาโมงเนี่ยก็เรียนหมูดำมังหาโมงก็เรียนเข้าไปมังหันเด เรียนไล่กันเข้าไปมังหันเดขั้นเดียการ น้ำเงินก็เข้าไปบ่ว่ามันบอกว่าหันว่าไงว่าไงมาหันมีเดียการน้ำเงินเข้าไปอีก
แม่นเขาเขากลับแล้วสองคันแม่น
เขากลับแล้วบ่อ๋อ
หกคัน คันไหนคือว่ามาจอดที่นู่น จอดที่นู่นนะ
ฮะ
คันนี้แม่นคันนี้จอดมาคือหมู่นี่
โอ้ไอ้โอ้ยจังละเขาพาจอดที่แรกขั้นเขียวแหละพาจอดก็เลยไปจอดน้ำเขา เขาไปยังมาพี่ซ้ำซะ ส้นมาเสียวส้น ตึง
ลืมบอกลงมา
โอ้ย เจ้าส้นส้นส้นตึง หาขัวเมื่อย มาแล้วครับ ขยับแล้ว เจ้าต้วมเตี้ยมครับ ผมตั้งชื่อใหม่ครับเป็นต้วมเตี้ยม ไม่ใช่กาฟิลแล้วครับต้วมเตี้ยมครับ นี่คือต้วมเตี้ยม ต้วมเตี้ยมเราออกงานแล้วครับต้วมเตี้ยมเรา เนี่ย เอารถรถจะได้มาคือคนแท้ ไอ้ ไอ้ รถจะได้มาคือคนแต่คนจะมาคือรถแท้นี่ เอ้ยมาคือกันแท้ นั่น นั่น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 กล้าบ่กล้าบ่ โอ้ ท่อไอเสียอย่างเท่ครับ นี่คือหน้างานเก้าไร่นะครับ ก็ ถมกันแบบ นั่นเลยอ่ะ โอ้มุงกีใหญ่จริงๆครับ ก็คือ <coughs> แผนก็คือจะถมไปแบบเป็นร่องกลางนะครับเป็นถนน เป็นถนนกลางไปถมไปกึ่งกลางนะครับ แล้วพอเวลามีปัญหาแล้วก็เบี่ยงออกซ้ายเบี่ยงออกขวานะครับถมไปเรื่อยๆนะครับหน้างานดินตรงนี้ใช้ดินเยอะมากก็ไม่รู้ว่าจะเต็มวันไหน ไม่นานผมก็ต้องไปเกี่ยวข้าวครับ ถ้ามีเวลาก็มาช่วยพี่ท็อปแล้วก็ยายขี้เหนียวครับ
ได้ไหมเนี่ยรถไถขึ้นได้ไหมเนี่ย
ฮะ ยังกว่า
เอารถไถขึ้นรถลงรถได้ไหม
ขึ้นใช้
เอารถไถขึ้นลงรถได้ไหมทั้งไหน
บัวไอเอาไปใส่ทั้งนั้นอีกเนี่ยมันเปื่อยเป๋เป๋ยังไงไหม เฮ้ย โอ้ปันไม่โค้คนเร็วเถอะหรอก เจ้าต้วมเตี้ยมครับ อ่ะคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีครับ